不是英雄，不读三国。若是英雄，怎么能不懂寂寞？独自走向长奔波，越过他温柔，曹操不啰嗦，一心要那荆州有阴谋阳谋，评说安多淡薄。东汉末年分三国，烽火连天不休。儿女情长，悲欢是左右。谁来煮酒？尔虞我诈是三国，说不清对与错。纷纷扰扰千百年以后，一切又从头。不是英雄，不读三国。若是英雄，怎么能不懂寂寞？独自走向长奔波，越过他温柔，曹操。
ก็ถ้าต่อยผมผมก็เลือดออกนะครับ แต่ว่า ถ้าอกหักผมก็เจ็บนะครับ แต่ว่าที่ผมโชว์เนี่ยก็คือว่าผมอยากจะให้รู้ว่า ถ้าเราฝึกเราตั้งใจฝึกเรามีระยะเวลา เราก็จะสร้างร่างกายให้แข็งแรง แล้วเราก็จะพัฒนาร่างกายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เปลี่ยนข้อเข่าเนี่ย คือมันเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยโอเค ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ย ถ้าลมยังวิ่งชี่ยังวิ่งนะครับ มันสามารถพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนัก